สวัสดีครับ พบกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการตั้งโซ่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นกันนะครับ คุณผู้หญิงทุกท่านถ้าดูคลิปนี้จบก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยโซ่มันก็จะหย่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งโซ่เนี่ย มันจะกินสเตอร์นะครับ ก็คือจะทำให้ตรงบริเวณนี้นะครับที่แหลมๆเนี่ย ตรงนี้มันจะสึกไวนะครับ สเตอร์มันสึกไวเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะต้องได้เปลี่ยนสเตอร์นะครับ และยิ่งถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยโซ่อาจจะมีโอกาสหลุดได้นะครับ ขับขี่ก็อันตรายนะครับ โอเค เรามาเริ่มการตั้งโซ่เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรามาคลายน็อตตัวนี้นิดนึงนะครับ โดยเราคลายออกมาทางนี้นะครับ หมุนคลายออกนะครับ แล้วก็คลายด้านขวาด้วยนะครับ คลายออกนิดนึงประมาณ สองสาม รอบพอนะครับ คลายเสร็จเราก็มาคลายน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อยู่ ด้านนี้นะครับเราก็จับแล้วเราก็คลายมันนะครับ คลายให้หลวมนิดนึงนะครับ พอคลายเสร็จแล้วเราก็มาขันตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือน็อตตัวนี้เราก็ขันกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็สังเกตโซ่นะครับ สังเกตโซ่นี่มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็ น่าจะใช้ได้แล้วนะ เห็นไหม ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปทำด้านโน้นมั่ง ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าด้านนี้กับด้านโน้นมันได้ระดับเท่ากันมันขนานกันนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีขีดขีดอยู่นะครับ หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดนะครับ ตรงนี้ฝั่งนี้มีเจ็ดขีด เราก็ไปตั้งฝั่งโน้นด้วยนะครับ เป็นเจ็ดขีดเหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นเจ็ดขีดนะครับ ฝั่งนี้ก็ ให้อยู่ที่เจ็ดขีดเหมือนกันนะครับ ให้ได้เจ็ดขีดนะครับ ถ้าฝั่งนี้ไม่ตรงกับฝั่งโน้นเนี่ย ล้อล้อมันจะเฉียงเฉียงอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ทั้งสองฝั่งมันจะต้องเท่ากันนะครับ ล้อมันจะได้ตรงๆนะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกขีดและอีกขีดหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเคเจ็ดขีดแล้ว ต่อไปเราก็ขันน็อตของล้อเลยนะครับ เอาประแจตัวหนึ่งจับไว้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขันเลยนะครับ ขันกลับไปเลยครับ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ก็ พอประมาณนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ โซ่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ วิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งว่าโซ่มันหย่อนหรือไม่หย่อนเวลาเราขับรถนะครับ มันจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยคือ เสียงพวกนี้เกิดจากการที่โซ่มันไม่เข้าล็อกกับสเตอร์นะครับ มันก็จะมีการเสียดสีกัน ดังขึ้นนะครับ ถ้าเราสามารถตั้งโซ่ได้เองนะครับ มันก็จะทำให้โซ่เราเนี่ยมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งสเตอร์ด้วย แล้วก็ ไม่เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ